สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์พอมมี่ค่ะและ
เซลตาลค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรน้องตาล
วันนี้เรามีข้อเสนอดีๆค่ะ มาให้ลูกค้าสำหรับลูกเพจเราเลยอันนี้นะคะ จะเป็นรถ trade-in นะคะเป็นรถที่แบบลูกค้าเอารถมา
ใช่ turn นะคะก็คือว่าอย่างที่เราเจอปัญหาเนาะเป็นเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
turn เป็นใหม่
ลูกค้าที่ไม่ผ่านไฟแนนซ์นะคะ มีเงินอ่าผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามีทางออกให้ค่ะ ค่ะสำหรับรถที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นรถ trade-in เนาะน้องตาลเนาะ
ใช่ค่ะ
สภาพสวยๆมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ไฟแนนซ์ผ่านยาก มีเงินผ่อนน้อยเนาะตาลเนาะเราก็มีรถสภาพสวยๆสภาพแบบเกรดดีเลยนะคะศูนย์เราจะ
ใช่
รับรถที่สภาพดีเท่านั้นนะคะ
ใช
ที่จะนำมาเทรดได้นะคะ
่ ใช่ เพราะว่าของเราเนี่ยรับโดยมาคือ Mazda Mazda คือแบบการันตีอยู่แล้วนะคะ ก็สมถ้าลูกค้าแบบมีแบบเงินผ่อนประมาณไม่อยาก
มี ห้าพันหกพันอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ไม่อยากรัดตัวเองเกินไปต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแนะนำเป็นรถพวกนี้จะโอเคกว่าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามี Mazda สอง รุ่นไหนบ้างนะคะ และปีไหนบ้าง
ไหนบ้าง
ใหม่เอี่ยมเลยก็มีค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ น้องตาลคะ ตอนนี้ที่เราดูอยู่จะเป็น Mazda สอง รุ่นอะไรเอ่ย
อันนี้นะคะจะเป็น Mazda สอง
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่พรเป็นรุ่นเอส
อืม
แอล ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะมีชุดแต่ง Extreme ด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็คือได้ชุดแต่งนี้ไปเลย
แล้วถ้าพี่ชอบคันนี้เนี่ยพี่อยากผ่อนผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้
อือฮึ ประมาณคันนี้อยู่ที่เอ่อค่างวดเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองค่ะพี่พร
ว้าว ก็สุดยอดเลยก็คือได้แบบนี้ไปเลย ชุดแต่งไปเลยแล้วก็กระจังหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ส่วนคันที่สองเนาะตาเป็น Mazda สองนะคะ
ค่ะ
ทรงสปอร์ตคือทรง ห้า ประตูนะคะ
ใช
ถ้าใครที่ตามหาอยู่เนาะก็ทักเข้ามาสอบถามได้
่ ใช่ค่ะ
คันนี้นี่ปีไหนคะน้องตาล
ปีนี้ปี หนึ่งเก้า ค่ะพี่พร อันนี้นะคะเป็นรุ่นเอ่อท็อปของปี
อื ม
หนึ่งเก้า เลย
ค่ะ
คันนี้ค่างวดจะอยู่ที่แค่ หกพันสองร้อย เองพี่พร
ว้าว ได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
ใช่
แต่งแบบสปอร์ตเลย
ใช่ มีทั้งสปอยเลอร์อะไรครบเลย
อื
ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วก็คือมาพร้อมแบบชุดแต่งเต็มๆเลย
ม สวยจริงๆ สภาพรถนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายน้องตาลเนาะโอเค
ได้ค่ะ
ไปดูคันสุดท้ายกันค่ะ ค่ะสำหรับคันสุดท้ายนะคะ คันนี้สะดุดตามากชุดแต่ง น้องตาลชุดชุดแต่งเป็นชุดอะไรเนี่ย
อืม ชุดแต่งอันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งทรงสูงเลยค่ะ เป็นชุดแต่งของ Mazda เลย
ของ Mazda เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแล้วคันนี้เป็น Mazda สอง สี่ประตูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ปีเท่าไหร่น้องตาล
ปีนี้จะเป็นปี หนึ่งหก ค่ะ แต่พวกชุดแต่งอะไรพวกเนี้ย
ว้าว
เรื่อง maintenance อะไรนะ คือเข้าศูนย์ตลอดค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สังเกตเห็นเนาะในชุดแต่งเนาะก็จะมีตัวไฟตัดหมอกเข้ามาด้วยทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ชุดแต่งของศูนย์นะคะ
ไฟตัดหมอก
จะแต่งออกมานะคะ เป็นดำตัดแดงเนาะทำให้แบบว่า
ใช่
ขับรถไปดูสปอร์ตยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยทีเนี้ย
ใช่นอกจาก
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นหูกระจกยังเป็นหูดำด้วยนะคะอันนี้
ว้าว
จะไม่เหมือนทั้งสองคัน อันนี้จะแตกต่างคนอื่น เราได้หูกระจกดำไปด้วย
ค่ะ แล้วแล้วคันนี้นี่ผ่อนเท่าไหร่น้องตาลคันเนี้ย
คันนี้อยู่ที่ ห้าพั พันหกเองค่ะพี่พอม
ห้าพัน ต้นๆมีรถขับแล้วนะคะ
ใช่ห้าพันต้น
ห้าพัน แล้วก็เราในเรื่องของการออกรถเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ๆใช
เราจะมี
่
ที่ปรึกษานะคะ ด้านการขายนะคะ คอยให้คำปรึกษาค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามกดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจอยากชมรถตัวจริงเนาะเข้ามาค่ะที่ศูนย์มาสด้าเกษตรนวมินทร์นะคะ
ใช่
หรือทักเข้ามาที่เพจมาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ค่ะได้ตลอด
มาด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เราจะมีน้องเซลล์ค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ หลายท่านนะคะ คอยดูแลอยู่นะคะ ถ้าถ้าสนใจนะคะ อยากผ่อนน้อยๆ ดาวน์น้อยๆ ใช้เงินออกรถน้อยค่ะ ติดต่อเราได้เลย เรามีรถสภาพนางฟ้าเลยค่ะ เทรดอิน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้พร้อมกับน้องตาลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ